อิบราฮิมาโกนาเต้ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะครับ โย่สวัสดีแฟนๆหงแดงครับนี่คือ livergool แฟนหงส์ครับในช่วงของ livergool รู้ข่าวหงส์ก็เป็นการพูดคุยนะฮะอัปเดตเกี่ยวกับข่าวของทีมรักของเราก็คือลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยมีข่าวมาอัปเดตในเรื่องของอิบราฮิมาโกนาเต้ทำไมหรือตอนนี้โกนาเต้ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะครับถูกเรียกติดทีมชาติเนื่องจากราฟาเอลวารานครับได้รับบาดเจ็บในนัดที่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะเพราะว่าในช่วง1ปีที่ผ่านมาเนี่ยโกนาเต้ได้รับใช้ลิเวอร์พูลเนี่ยก็โชว์ฟอร์มได้เด่นโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับจนถูกเรียกเข้าไปติดทีมชาติถึงแม้จะเป็นในฐานะตัวสำรองก็ตามแต่ตอนนี้เนี่ยได้มีชื่ออยู่ในทีมชาติซะแล้วแต่เกมเมื่อคืนนะฮะฝรั่งเศสก็ยังไม่ชนะนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกเจอกับโครเอเชียนะฮะเสมอกันไป 1-1 นะครับโกนาเต้มีชื่อเป็นสำรองยังไงก็ให้กำลังใจโกนาเต้กันด้วยนะครับอ่ะไหนๆเราพูดถึงเรื่องทีมชาติกันแล้วนะครับเมื่อคืนเนี่ยมีศึกฟุตบอลกระชับมิตรระหว่างบราซิลกับญี่ปุ่นนั่นเองก็จะมีนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับเจอกัน3คนนะฮะได้แก่อาริซงเบเกอร์นะฮะแล้วก็ฟาบินโญนะฮะในทีมชาติของบราซิลแล้วก็ญี่ปุ่นแน่นอนครับต้องเป็นอายิโนโมโตะทาคุมิมินามิโตะทาคุมิมินามิโนะนั่นเองนะครับก็ผลออกมาฮะเป็นบราซิลนะครับเฉือนชนะไป 1-0 นั่นเองนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กด See First กดอะไรก็ได้ที่มันมีให้กดนะฮะเพื่อ support livergool แฟนหงส์กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนฮะเชียร์